สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS บายทีมทัพผลิตฮะเอามาดูช็อตเด็ดแห่งปีท่านผู้ชม โอ้ย เบนเอ้ย แม่ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับท่านผู้ชม FUSO เจ้าเบนนะครับลูกพ่อหานอยู่แล้วฮะ แม่ โหดจัดประหลัดบอกครับห้ามเข้าใกล้เด้อผู้ใดก็ได้ รถตัวเองครับท่านผู้ชม ปกติขับแบบนี้ไหม ปกติขับนิ่มกว่านี้ฮะ มาเจอผมเฉยๆครับความมันความห้าวมันก็เลยเกิดขึ้น สาย burn ฮะสายยก burn แล้วไม่ดิ้นตัดลิ้นพี่ทิ้งได้เลยเขาบอก แม่เอาดินวางท้ายอย่างเดียวเลย เอาครับเสี่ยบูเจอ คู่แข่งแล้วครับ โหดเกิน อะไรมันจะโหดขนาดนี้ ที่สุดแล้วครับวันนี้ สายลงนะน้องระวังด้วยระวังนั่ง เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก โอ้มันจะตีลังกาแล้วเว้น อุ้ยว่าแล้ว ไหนไปดูหน้าโชเฟอร์หน่อยดิ จะเป็นโหดไปล่ะ โอ้สุดจัดประหลัดบอก ดู สวัสดีครับ
ผมสาย burn ครับ ตัด burn แล้วไม่ดิ้น ตัดลิ้นผมทิ้งได้เลยครับ แจ๋ว
เอาครับผู้ชมครับสาย burn แต่ว่ารอบนี้เขาสายยกฮะ แหม ระวังนะครับกินเค็มไปก็ไม่ดีนะ <laughs> เอาครับแหม มันซะเหลือเกินนะทีมของเสี่ยตุ้ยนะครับท่านผู้ชมตระกูลต่อครับ กับเท่าแก่เนี้ย เจ๊ต้องนะฮะ พาครอบครัวมาพา connection มา ดมทินประโคนชัยครับผู้ชม แต่ละคันนี่มันกันซะเหลือเกิน นะครับเดี๋ยวเจอคันต่อไปฮะคันนี้ก็คู่หูเขา รถเป็นนายระวังรถโดดขับคอเด้อ นี่แหละครับบอกแล้วครับว่าคู่หูฮะ ไปดูเขียวโซดาครับผู้ชม เขียวซ่าครับ เขียวซ่าโซดาซิ่ง ไม่ใช่เขียวหวานนะ เดี๋ยวให้ดูควันครับก่อนจบ ไปครับปิดท้ายกัน กับฟอร์ดสังเกตฮะสังเกตเลย หอนดีจริงๆ หวานเลยครับท่อ โอ้โห เอากลางยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่แสดงว่ามั่นอกมั่นใจในแรงตัวเองนะครับ ขนาดขับ2ยังห้าวขนาดนี้นะครับ ถ้าเจอขับ4เข้าไปสงสัยดันกลางเลย เอาครับเรียบร้อยนะฮะ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ลาคุณผู้ชมท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ